วันนี้ผมจะพาทุกคนมาหาเพชรด้วยการใช้เกมโหมดspecter ตัวที่ผมรออยู่นี้ถ้าไม่เห็นมือแสดงว่าเป็นเกมโหมด specter ที่สำคัญผมจะต้องหาเพชรให้ได้ แบบห้ามแบบไหนทั้งสิ้น แต่ที่สำคัญจะต้องหาเพชรให้ได้โดยการใช้เกมโหมด specter นี้เท่านั้น จะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะทุกคนตอนนี้เนี่ยผม โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันในโลกที่เรียบร้อยแล้วนะ
นะทุกคน
ซึ่งผมเปลี่ยนเกมโหมด specter ของแท้มา นี่นี่นี่ขึ้นให้ดูเลย เนี่ยดูนะ ดูนะ อันนี้คือเกมโหมด specter ของแท้นะ เออ มาเราเปลี่ยน first person ลงไป โอเค ตอนนี้ผมอยู่ในเหมือง ต้องตามหาเพชรให้ได้ ตรงนี้ ตอนนี้เจอเหล็กทุกคน ตรงไหนนะที่เจอเพชร เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ตอนนี้ผมใช้ คำสั่งให้สว่างอยู่นะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีอะไรนะฝั่งนี้ ไหนเราลองไปดูซิว่าด้านบนมีไหม ด้านบนก็มีแต่เหล็กนะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เฮ้ยในที่สุดผมก็เจอเพชรแล้วทุกคน เฮ้ยช่างหาง่ายเสียเหลือเกิน โอ้โห เดี๋ยวขอขึ้นระดับแป๊บนึงว่าผมมาจากถึงจุดไหนถึงจะเสร็จ อ๋อ ถึงตรงนี้ เนี่ย จืด นี่แค่ลงไปจืด อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ว้าวโหสำเร็จแล้วโว้ย ว้าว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  ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บ๊ายบาย